จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปลิ่ม สวัสดีค่ะ อาจารย์ชะอ้อนช่วยบำรุงนะคะ ปัจจุบันก็ยังเป็นคุณครูนาฏศิลป์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งในนาฏศิลป์สัมพันธ์ค่ะ วันนี้เรามาในเรื่องราวของปณิธานรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ของเรานะคะ เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนรักประเทศไทย นะคะ ประเทศไทยของเราเป็นประเทศหนึ่งที่มีเอกราชและมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานค่ะ มีความคาบเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณหลายแห่ง พอมีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ บ้านเมืองเรามีความผุดแผ่นสงบร่มเย็นค่ะ ในขณะนั้นก็ยังอยู่ในการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะ ประชาชนไทยเรามีหลายเชื้อชาติ หลายเผ่าพันธุ์ ทุกคนนะคะ อยู่ภายใต้ร่มพระบารมีของพระมหากษัตริย์ เราคนไทยนะคะ ใจกตัญญูรู้คุณชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และตั้งปณิธานรักชาติ ศาสนาศาสตร์กษัตริย์ อยู่ในหัวใจของคนไทยที่รักบ้านเมืองสืบไปค่ะ ค่ะ ถ้าจะกล่าวถึงความรักชาติ ทุกคนรักชาติหมดเลยนะคะ ไม่ว่าชาติไหนๆทุกคนเรามีรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็นชนชาติเหล่านั้นนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งประเทศไทยของเรานะคะ และเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้นะคะ บทเพลงอีกหนึ่งบทเพลงที่เราจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมก็ชื่อว่าเพลงเราสู้นะคะ ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้ ก็จะมีความหมายให้คนไทยรักและหวงแหนแผ่นดินค่ะ ที่จะเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องพร้อมในการสู้เพื่อปกป้องประเทศชาตินะคะ ท่วงทำนองเพลงก็จะมีอารมณ์หนักแน่นจริงจังเร้าใจให้รู้สึกรักชาติ เพลงนี้เกิดจากพระราชดำรัสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ พระราชทานแก่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และคุณสมภพจันทรประภาได้เขียนเป็นคำกลอนถวาย พระองค์ทรงเกิดแรงบันดาลพระราชหฤทัยนำกลอนบทนี้มาพระราชนิพนธ์เพลงเราสู้และพระราชทานให้เป็นของขวัญปีใหม่ และผู้ที่จะมาถ่ายทอดท่ารำให้เราชมในวันนี้ก็คือคุณครูธิดารัตน์นิตนารา ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงกูฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงกูฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว ค่ะสำหรับบทเพลงต่อไปนี้นะคะชื่อว่าเป็นบทเพลงสยามเมืองยิ้มนะคะผู้แต่งเพลงนี้ก็คือคุณวิเชียรคำเจริญนะคะท่านบอกว่าเนื้อหาของบทเพลงเนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของคนไทยนะคะที่มีความภาคภูมิใจรักถิ่นฐานบ้านเกิดมีน้ำใจต่อผู้ที่เข้ามาอาศัยพักพิงนะคะยึดมั่นในศาสนารักชาติศาสตร์กษัตริย์และวันนี้นะคะผู้ที่จะมาถ่ายทอดท่ารำสวยงามให้เราได้รับชมกันก็คือคุณครูพัชนีพรสิงหบุญขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโขงทิ้งน้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน นั่นแน่ระคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจอุ่น ยังยิ้ม เสมอ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสดลงจาน ใครลืมของท่าน นั่นแน่ละคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคน สยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสยามเมืองยิ้มหรือว่าเพลงอะไรที่เกี่ยวกับชาติไทยนะคะ เราทุกคนได้ร้องเราก็มีความสุข และนี่ก็อีกหนึ่งบทเพลงนะคะ ชื่อว่าเพลงเอกลักษณ์ไทยค่ะ ผู้แต่งเพลงเอกลักษณ์ไทยก็คือครูลพบุรีรัตน์หรือคุณวิเชียรคำเจริญนะคะ เรียบเรียงโดยคุณครูอเนกรุ่งเรืองนะคะ ศิลปินต้นฉบับของเราที่ถ่ายทอดบทเพลงนี้ก็คือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ เนื้อหาเนื้อหาในบทเพลงค่ะ กล่าวถึงเอกลักษณ์ไทยที่งดงาม เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ทั้งรอยยิ้มความมีไมตรีจิต อาหารเลิศรส ความกตัญญูต่อบุพการี การเคารพผู้ใหญ่ และรักในสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เราภาคภูมิใจในความเป็นเอกราช และเอกลักษณ์ประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไปนะคะ และผู้ที่จะมาถ่ายทอดท่ารำสวยงามในวันนี้ก็คือคุณครูชะอ้อนช่วยบำรุงค่ะ
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยสร้ ไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้า เหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง มิเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานิน พระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของพวกเรานะคะกลุ่มกลุ่มนาฏศิลป์สัมพันธ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเราก็ได้นำเสนอเรื่องราวของปณิธานรักชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะซึ่งเป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งเรื่องราวของเดือนนี้ที่เราต้องการที่จะนำเสนอผ่าน YouTube ให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันเพื่ออาจจะไปเป็นสื่อการสอนอะไรก็แล้วแต่ให้ทุกท่านเนี่ยได้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะถ้าคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้เราต่อไปเรื่อยๆนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ